มาในช่วงนี้นะคะมาประเมินผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างค่ะ วันนี้นำเอาของธนาคารไทยพาณิชย์มาฝากกันนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของ เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะประกาศกำไรสุทธิไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยทางด้านของบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนมีกำไรสุทธิไตรมาส สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน จากกำไรจากเงินลงทุนที่เพิ่มขึ้น การตั้งสำรองที่ลดลง และการควบคุมต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทมีกำไรสุทธิจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน นอกจากนี้ค่ะมีการตั้งสำรองลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน เนื่องจากคุณภาพสินทรัพย์อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ โดยเฉพาะการปรับตัวดีขึ้นของบริษัท คาร์ดเอ็กซ์ จำกัด ซึ่งมีการรวมสำรองพิเศษเพื่อรองรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในอนาคต ท่ามกลางความผันผวนของสถานการณ์ภายนอก บริษัทยังสามารถควบคุมคุณภาพของสินเชื่อโดยรวมได้เป็นอย่างดี โดยอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพณสิ้นไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ อยู่ที่ระดับ สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีก่อน เงินกองทุนตามกฎหมายของบริษัทอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่ระดับ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนระบุค่ะว่า ภายใต้เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยืดเยื้อ กลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ให้ความสำคัญกับการประคับประคองลูกหนี้ทุกกลุ่ม ผ่านมาตรการที่หลากหลาย โดยหนึ่งในนั้นคือมาตรการคุณสู้เราช่วยระยะที่หนึ่ง ซึ่งมีลูกหนี้เข้าร่วมโครงการเป็นยอดหนี้รวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทพร้อมให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในระยะที่สอง ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น เพื่อให้โอกาสลูกหนี้กลุ่มเปราะบางได้ฟื้นตัว สำหรับผลประกอบการไตรมาสที่สอง ที่ยังออกมาแข็งแกร่งเกิดขึ้นจากการบริหารจัดการแหล่งที่มารายได้ได้อย่างหลากหลาย ควบคุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการบริหารคุณภาพสินทรัพย์ได้อย่างรอบคอบ ส่งผลทำให้การก่อตัวของสินเชื่อด้อยคุณภาพนั้นอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ค่ะ เป็นผลการดำเนินงานที่ยังคงแข็งแกร่งของธนาคารไทยพาณิชย์นำมาฝากกันนะคะ